ฐานของมันต้องอัด ฐานการเรียนรู้ของมันต้องอัด ฟังชื่อแล้วสงสัยใช่ไหมคะ ฐานนี้จะเป็นการทำผลิตภัณฑ์จากยางแห้ง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการอัดเบ้าค่ะ กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ยาง เรามาดูกระบวนการขั้นตอนกันก่อนว่าทำผลิตภัณฑ์โดยผ่านกระบวนการอัดเบ้ามีกระบวนการอย่างไรบ้าง 1. การออกสูตรยาง 2. การผสมยาง 3. การขึ้นรูปยางและการคงรูปยาง 4. การตกแต่งผลิตภัณฑ์ สูตรยางจะประกอบด้วย ขั้นตอนแรกของการออกสูตรยาง ในสูตรยางจะประกอบไปด้วย ยาง มีหลายชนิดทั้งยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ สารทำให้ยางคงรูป จะประกอบด้วยสารตัวกระตุ้น สารตัวเร่ง กำมะถัน สารตัวผสมกับยางเพื่อช่วยเสริมแรงให้กับผลิตภัณฑ์ยาง หรือช่วยใส่เพื่อเพิ่มเนื้อเพื่อลดต้นทุนการผลิต เช่น คาร์บอนแบล็ก ซิลิก้า เคลย์ สารช่วยในกระบวนการผลิต สารกลุ่มนี้จะช่วยในกระบวนการผสม การขึ้นรูป สารป้องกันการเสื่อมสภาพ ใส่เพื่อยืดอายุการใช้งานผลิตภัณฑ์ การผสมยาง หลังจากได้สูตรยาง และกระบวนการต่อไปคือการผสมยางและสารเคมีเข้าด้วยกัน โดยเครื่องผสมอาจจะเป็นเครื่องผสมระบบเปิด เช่น เครื่องบดผสมแบบ2ลูกกลิ้ง หรือเครื่องบดผสมระบบปิด นวดยางให้ม้วนบนลูกกลิ้ง ใส่สารเคมีกรีดยางและม้วนบนลูกกลิ้ง เพื่อช่วยในการผสมยางให้เข้ากับสารเคมี ใส่สารเคมีอื่นๆตามลำดับจนครบ จนได้เป็นยางที่ผสมสารเคมีแล้ว หรือที่เรียกกันว่ายางคอมพาวด์ การขึ้นรูปยางและการคงรูปยาง จากยางคอมปาวด์ก็มาสู่กระบวนการขึ้นรูปและคงรูปยางด้วยเทคนิคการอัดแม่พิมพ์ โดยรูปร่างผลิตภัณฑ์จะขึ้นกับแม่พิมพ์ โดยนำยางคอมปาวด์ใส่ในแม่พิมพ์ เครื่องจะประกอบด้วยแผ่นกดอัดบนล่างที่มีการให้ความร้อน โดยแผ่นกดอัดจะเลื่อนขึ้นลงด้วยระบบไฮดรอลิก เพื่ออัดและส่งผ่านแรงดันไปสู่แม่พิมพ์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นกดอัด ยางจะเกิดการกดอัดและไหลไปตามรูปร่างของแม่พิมพ์ ในขณะเดียวกันก็จะได้รับความร้อนทำให้เกิดการคงรูปของยางไปด้วยในขณะเดียวกัน กระบวนการขึ้นรูปโดยการใส่ยางคอมปาวด์ลงในแม่พิมพ์ แล้วผ่านกระบวนการกดอัดยางจะเกิดการขึ้นรูปและคงรูปในเวลาเดียวกัน เมื่อครบเวลาตามกำหนดนำชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ จะเห็นว่าชิ้นงานจะมีเศษยางที่เหลือออกจากแม่พิมพ์ จึงเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือการตกแต่งเอาเศษยางที่เหลือออก